สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาชมต่อนะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องการไล่งัวเข้าคอกนะครับ อยู่ที่ฝูงงัวของหมวดมิตรนะครับพี่น้อง อยู่ ค่ายปืนใหญ่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง หมวดมิตรนะครับพี่น้องบนหมวดวิทย์นะ <laughs> บ่าวม็อบเอิ่นผิดมาตลอด ไปเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง ไล่งัวเข้าคอก ไปไป6 โมงแล้วนะครับ อู้นะครับพี่น้อง ท้ายขบวนเนี่ยกำลังมา นี่นะพี่น้อง ไปไป ไปนะพี่น้อง โอ้สะออนบรรยากาศนะครับ ไปแล้วไปแล้ว สั่นได้จักหน่อยนะพี่น้อง อึ๊บ ไปไป งัวก็สิแข็งแรงนะพี่น้องปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ แข็งแรง ทนโรคนะพี่น้อง ทนแดดทนฝนนะครับ ไปไป ครับผม นี่นะครับพี่น้อง100 กว่าตัวนะครับ สะอ่อนนะพี่น้อง ปีแรกมาพ้อกัน ขายไปครึ่งนึงนะครับตอนนั้นมี120ขายไป60ตัว เหลือ60ตัวเลี้ยงมาอีก ปีเดียว ได้120คือเก่านะครับพี่น้อง ว่าคัดแม่มันไว้นะครับ เลี้ยงงัวนี่บ่แม่นธรรมดานะพี่น้อง คันอดทนได้นี่สำบายเลยนะครับ งัวเลี้ยงคนนะครับ ไปไป ไปเร็วไปเร็ว โอ้มากินนมอย่างนี้นะครับพี่น้อง โอ้หนาดีนะครับพี่น้องงัวน้อย คำว่าบราห์มันนะครับพี่น้องเบิ่งง่ายๆนะครับ ต้องเนื้อหนังต้องหลายนะครับพี่น้อง บราห์มันเนี่ย ต้องหนาต้องย่นนะครับ ต้องล่ำนะครับอ้วนตุปุนะครับ บน บราห์มันแล้วบางๆจ่อยๆอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งง่ายนะครับว่าบราห์มัน เลือดดีบ่ดีนะครับ ไปไป ผมว่ามันฝนตกแฮงนะพี่น้องมาฮอดแล้วบ่ตก ผมมาเส้นหลังเขาตกนะครับพี่น้อง ขามมาค่ายปืนใหญ่แล้วบ่ตกนะครับโอ้ยผมก็ งึดนะครับพี่น้อง ไปเสียเวลาติดตมอยู่นะครับรถก็ได้ ไปเร็วไปเร็ว ไปก็สิไปลงกินน้ำก่อนนะครับพี่น้อง กินน้ำสระแล้วก็เข้าคอกนะครับ อาชีพเลี้ยงงัวเป็นอาชีพที่ มั่นคงนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องจบสูงนะครับ เลี้ยงแล้วก็ศึกษาไปนะพี่น้องพัฒนาไปเรียนรู้ไปกับงัวนะครับ บ่จำเป็นต้อง คู่แข่งบ่มีผลนะพี่น้องแฮ่งเลี้ยงหลายแฮ่งม่วนนะพี่น้องแฮ่งเลี้ยงหลายคนแฮ่งม่วนนะครับ มีหมู่มีพวกนะพี่น้องได้ปรึกษาหารือกัน บ่ต้องย้านว่า เลี้ยง หลายคนแล้วราคามันสิถูกนะครับ คู่แข่งกันบ่แม่นคือร้านหมูกระทะนะพี่น้อง คันหมู่บ้านหนึ่งนี่มีหมูกระทะอยู่5ร้านนี่แย่งลูกค้ากันนะพี่น้อง ลดราคาแข่งกันนะครับ เพื่อสิแย่งลูกค้ากันนะครับ <coughs> แต่ว่างัวนี่ เลี้ยงเบิดหมู่บ้านก็บ่มีถูกนะครับพี่น้องงัว บ่แม่นว่ามาตัดราคากันนะครับ แฮ่งเลี้ยงหลายแฮ่งดีนะพี่น้อง เนื้อบ่เคยล้นตลาดนะพี่น้อง เนื้องัวเนื้อควายนี่บ่เคยล้นตลาดนะครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยมาเลยนะพี่น้อง แล้วก็ถามคนที่เพิ่นเลี้ยงมาเป็นจากรุ่นสู่รุ่นนะพี่น้อง บ่ว่าสิเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นปู่นะครับ รุ่นพ่อ รุ่นลูก รุ่นหลาน เป็น 100 ปีนะพี่น้อง งัวบ่เคยล้นตลาดนะครับ ถืกเฮาก็ขายตามถืกนะพี่น้อง ก็ขายพออยู่ได้นะพี่น้อง ขายพอซื้อ ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับ บ่แม่นขายเบิดนะพี่น้อง งัวแพงเฮาก็ขายหลายเด้นะพี่น้อง เก็บไว้ใช้นะครับ นี่คือข้อดีนะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศมุมนี้นะพี่น้อง กินน้ำก่อนเข้าคอกนะครับ โอ้ สะออนบรรยากาศนะพี่น้อง คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ตอนอยู่บ้านนะพี่น้อง ไปไป ภาพก็สิบ่ค่อยชัดแด่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ 6 โมงกว่าแล้วนะครับ ไปเร็ว ไปเร็ว งัวอิ่มบ่อิ่มนี่สังเกตง่ายๆนะพี่น้อง เบิ่งส้วงหรือสวาบนะพี่น้อง เต็มนะครับ แสดงว่ากินอิ่มนะครับ คันสวาบบ่เต็มนะครับ ส้วงบ่เต็มแล้วเอาเข้าคอกนี่ งัวหลายๆจั่งซี้นี่ แล้วบ่มีฟางมีหยังให้กิน ยามมื้อแลงนี่ตำกันนะพี่น้อง หงุดหงิดอารมณ์บ่ดีนะครับ ตำกัน เจ็บแข้งเจ็บขา เหยียบงัวน้อย เสียชีวิต บางตัวก็แข้งขาหักนะครับ แต่ว่าคันกินอิ่มนี่ เข้าคอกก็สิยืนนิ่งนะครับพี่น้อง บ่ทันโดนก็นอนนะครับ นั่นคือการเบิ่งง่ายๆนะพี่น้อง นี่นะครับ สะออนนะครับพี่น้อง หลายคนก็สิคิดคือผมนะครับ เลี้ยงงัวนี่ คำนวณเอาเงินได้เลยนะครับพี่น้อง บางคนคิดบ่ออกว่าสิได้เงินมื้อละเท่าใด รายได้เป็นปีนะครับ เลี้ยงแบบโตสองโตนะครับ มันก็เลยบ่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับพี่น้อง แล้วก็มันเบิ่งแล้วมันเลี้ยง พอมันบ่ได้ก็ไปหาเฮ็ดแนวอื่นนะพี่น้อง อาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะพี่น้อง อย่างดีเลย สามารถซื้อรถเงินสดได้ สามารถผ่อนรถได้ สามารถเฮ็ดบ้านหลังงามๆได้ ส่ำคนที่เรียนจบปริญญาตรีหรือจบวิศวะมีเงินเดือน 3-4 หมื่นนะครับ สามารถมีเงินซื้อที่ได้ใน 5 ปี 10 ปีนะพี่น้อง สามารถส่งลูกเรียนโดยที่บ่ต้องไปกู้ไปยืม กยศ. ยืมรัฐบาลนะพี่น้อง บ่ต้องเป็นหนี้นะครับ สามารถส่งลูกเรียนแบบคนมีเงินได้นะครับพี่น้อง แค่เฮารายจ่ายหลายเฮาก็เลี้ยงหลายนะครับ รายจ่ายน้อยเฮาก็เลี้ยง สมมุติว่ามี 20 แม่นะพี่น้อง คิดเอาราคาเนื้อ ปีละเฉลี่ยตัวละ 25,000 นะครับ ก็ปีละ 500,000 นะพี่น้อง 20 แม่นะครับ อาจสิได้ลูกบ่ฮอด 20 โตก็ 17 18 โตนะพี่น้อง แต่บางตัวมันเป็นตัวแม่มันก็ขายได้ 30,000 30,000 กว่า อันนี้ก็ตีราคากลางๆไว้นะพี่น้อง <coughs> ค่าแรงเฮาก็คิดไปเลยนะพี่น้อง เดือนละ 15,000 แบบปีละ 150,000 นะครับ สำหรับคนเลี้ยง ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 50,000 ตีไปเลยแสนนะพี่น้อง ก็ 250,000 ก็เหลืออีกปีละ เหลือ 250,000 ต่อปีนะพี่น้อง เหลือเก็บเหลือใช้ อันนี้คิดง่ายๆนะพี่น้องผู้เดียวนะครับ แต่ว่าคันหลายคนนะครับ เฮาก็เลี้ยงเพิ่มอีกนะครับ <coughs> โอ้ ฝั่งนู้นฝนตกแรงมากเลยครับ ครับ ผมมาข้างหลังมาไม่ได้เลย ดินติดล้อรถเต็มเลย
ข้างในนู้นก็ยังตกมากกว่านี้
ครับ นี่นะพี่น้อง เข้าคอกแล้วนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง นี่นะครับ เข้ามาก็กินนมนะครับพี่น้อง ยืนนิ่งบ่ไปตำไปหยังกันนะครับ น้ำนมดีนะพี่น้อง <laughs> น้ำนมดีนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง เข้ามาก็กินไผกินมันนะพี่น้อง แม่ไผแม่มันนะครับ ก็มีคนมาถามหลายนะพี่น้อง เขามาเบิ่งตลอด โทรถามตลอด แต่ก็บ่ทันได้เปิดนะครับ เดี๋ยวรอเปิดเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงนะครับ ติดตามให้เบิ่งนะครับ นี่นะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็เลียกันดมกันนะพี่น้อง นี่คืองัวที่กินอิ่มนะครับ สุขภาพจิตก็ดีนะครับพี่น้อง บ่แม่นเข้ามาแล้วไล่ตำกันนะพี่น้อง หะกันนะครับ สังเกตง่ายๆนะพี่น้อง งัวเชื่องบ่เชื่อง เบิ่งคนเลี้ยงนะพี่น้อง นี่นะครับ อ้วนสุโตนะครับเนี่ย แต่ได้กินนมก็สิผอมแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้ใดสนใจนะพี่น้อง ครีมสูนเขานะครับ ขวดละ 240 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ รวมเก็บเงินปลายทางนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 8 โตฮอด 10 โตนะครับพี่น้อง อายุที่เหมาะสมก็ 5 มื้อ บ่เกิน 45 มื้อนะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะพี่น้อง ข้อดีก็คือใช้ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหา กากเกลื้อน เหลือบไรใช้ได้นะครับพี่น้อง เห็บนี่ใช้บ่เกิน 3-4 มื้อนี่หล่นเบิดนะครับพี่น้อง รับประกันนะครับ ขวดหนึ่งใช้ได้กับน้ำหนักงัว 300 กิโลนะครับ ขนาดของขวดก็ 30 มิลลิลิตรนะครับพี่น้อง ขวดละ 100 นะครับ ค่าส่ง 50 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม 50 บาทนะครับ ท้องอ่อนท้องแก่เฮ็ดได้เบิดนะครับพี่น้อง ให้ลูกกินนมอยู่ก็ได้นะครับ ลูกน้อยออกได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ได้นะครับ แล้วมีแม็กเวลนะพี่น้อง ยาไล่แมลงนะครับพี่น้อง ฉีดพ่นตามตัวงัวบางๆนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นตามคอกนะพี่น้อง ลดโรคนะครับ ลัมปีสกินนะครับ ที่มาจากกับแมลงนะครับ ขวดละ 200 นะพี่น้อง ขวดละ 100 ซีซีนะครับ ผสมน้ำฉีดนะพี่น้อง ยา 4 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกนะครับ อย่าให้ถืกน้ำกินนะครับพี่น้อง อย่าไปฉีดใส่โตจนเปียกนะครับพี่น้อง ก็ฉีดแบบบางๆนะครับ ให้ฝอยละอองโดน พอได้กลิ่นมันก็บ่มาใกล้แล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็มีไม้เกางัวนะพี่น้อง สแตนเลสเกรด 304 นะพี่น้อง รับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ 850 บาท รวมส่งนะครับ รวมเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้อง แล้วก็มีท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่านะพี่น้อง กิโลละ 5 บาท ตันละ 5,000 นะครับ ค่าส่งก็ 15 บาทต่อกิโลนะครับพี่น้อง หรือเอา 500 โล เอาตันหนึ่งนะพี่น้อง ก็รวมกันมานะครับ ค่ารถก็หารกันนะครับพี่น้อง ก็สิได้ถึกๆ นะครับ สนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่น้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ